ชัดเจนแล้วครับโฆษกกระทรวงการคลังออกมา confirm เตรียมโอนเงินเยียวยาโควิด -19 เข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวดเดียว 3,000 บาทระหว่างวันที่ 4 ถึง 9 กรกฎาคมนี้ไม่ใช่วันที่ 20 อย่างที่มีการคาดการณ์ครับนายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าล่าสุดมีความชัดเจนแล้วว่าโครงการจ่ายเงินเยียวยาผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3,000 บาทที่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการอื่นๆของภาครัฐมาก่อนจะโอนเงินเยียวยาจำนวน 3,000 บาทรวดเดียวเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะโอนไม่เกินวันที่ 9 กรกฎาคม 63 นี้ครับโดยล่าสุดนายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังติดภารกิจจึงได้มอบหมายให้นายประสงค์พูนธเนศปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนซึ่งที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบให้ใช้กลไกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเงินเยียวยาไวรัสโควิด -19 จำนวน 3,000 บาทให้กับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวดเดียวครับซึ่งขั้นตอนต่อไปสำนักงบประมาณจะพิจารณาเรื่องการอนุมัติกรอบวงเงินครับจากนั้นกรมบัญชีกลางจะบริหารจัดการเรื่องการโอนเงินเข้าบัตรโดยจะเลือกตารางโอนเงินที่ว่างและโอนเงิน 3,000 บาทเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไปดังนั้นจึงต้องรอกรมบัญชีกลางประกาศวันโอนที่แน่นอนอีกครั้งในเร็วๆนี้ครับซึ่งกรมบัญชีกลางกำลังดูแลเรื่องการจ่ายเงินโดยเร็วที่สุดจะโอนเงินเข้าบัตรได้ในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคม 63 อย่างช้าสุดไม่เกินวันพฤหัสที่ 9 กรกฎาคม 63 ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาทั้งหมด 3,000 บาทรวดเดียวและสามารถกดเป็นเงินสดมาใช้ได้นายรวรนกล่าวครับและนายรวรนยังกล่าวต่อว่าสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 3,000 บาทในครั้งนี้จะต้องเป็นผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เคยได้รับการเยียวยาโควิด -19 จากมาตรการอื่นๆมาก่อนเช่นเงินเยียวยา 5,000 บาทจากโครงการเราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยา 15,000 ของเกษตรกรซึ่งมีผู้มีสิทธิ์จะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าเคยได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นๆมาแล้วหรือไม่ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดไม่ต้องรอวันที่ 20 เหมือนที่มีข่าวคาดการไว้กรมบัญชีกลางแจ้งว่าจะมีการโอนเงินเร็วสุดในวันที่ 4 กรกฎาคม 63 หรืออย่างช้าสุดไม่เกินวันที่ 9 กรกฎาคม 63 ครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆท่านนะครับรอลุ้นว่าจะเป็นช่วงวันที่ 4 หรืออย่างช้าวันที่ 9 ก็จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทรวดเดียวแล้วครับหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ